ติดตาม NBT ทั่วไทยกันต่อนะครับ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมกราคมคุณผู้ชมครับ เป็นช่วงที่ประเทศไทยจัดกิจกรรมหน้าหนาวทั่วประเทศนะครับ รัฐบาลได้เปิดแคมเปญ Thailand Winter Festival ส่งเสริมการท่องเที่ยวปลายปีเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยว และสร้างรายได้ให้กับประเทศ และแน่นอนครับช่วงปลายปีแบบนี้ บางพื้นที่อากาศดีน่าไปเที่ยวครับหนึ่งในนั้นที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา ตอนนี้แหล่งท่องเที่ยวเตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวที่จะไปเยือนช่วงหน้าหนาวนี้ครับ พื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ฟลอราพาร์คครับอยู่ที่วังน้ำเขียวอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา นี่แหละครับคุณผู้ชมถูกประดับตกแต่งด้วยสวนดอกไม้เต็มพื้นที่อย่างสวยงามเลยนะครับ ทั้งฟลอราพาร์คและโรสพาร์คหรือว่าสวนกุหลาบท่ามกลางบรรยากาศที่กำลังเย็นสบายน่าไปเที่ยวครับอำเภอวังน้ำเขียวเนี่ยมีอากาศดีนะครับ ธรรมชาติบริสุทธิ์เหมาะแก่การท่องเที่ยวช่วงหน้าหนาว โดยเฉพาะศูนย์การเรียนรู้ฟลอราพาร์คที่ได้ชื่อว่าจัดสวนสวยที่สุดในอีสานครับ ไฮไลท์ปีนี้คุณผู้ชมครับ มีการนำเข้ากุหลาบจากประเทศจีนนับหมื่นต้นเลยนะครับ รวม สิบสี่ สายพันธุ์ ศูนย์การเรียนรู้ฟลอราพาร์ควังน้ำเขียวจะเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยว ไม่กี่วันนี้แหละครับ เริ่มวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้นะครับ ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าครับ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นจะและก็จะมีกิจกรรมเดินวิ่งโต้ลมหนาวในวันเสาร์ที่ สอง พฤศจิกายนนี้ด้วย บริเวณริมทะเลสาบวังน้ำเขียวหรือว่าอ่างเก็บน้ำบ้านสันกำแพง เป็นการจัดกิจกรรมวิ่งฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายคาดว่าจะมีนักวิ่ง นักท่องเที่ยวเข้าร่วมกิจกรรมนี้จำนวนมากครับ เพราะว่าตรงกับวันหยุด และหลายคนก็ถือโอกาสนี้ไปเที่ยวด้วยครับ บรรยากาศดีน่าไปเที่ยวมากคุณผู้ชมครับ